มันไม่ใช่ไอ้เหมือนอย่างที่ เล่มบางๆพิมพ์ขายกันนะ
แต่บางคนเขาก็วาดเป็นรูปเลยอย่างเช่นวาดเป็นทางสามแพร่ง
อ๋ออันนั้นรูปมันวาดได้จะวาดยังไงก็วาดได้แต่ว่าโดยส่วนลึกเนี่ยมันหมายถึงอะไรพลังอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะจุดนั้นเขามองไปถึงเรื่องของพลังไม่ได้มองถึงเรื่องทางสามแพร่งไม่ได้มองถึงน้ำจะตั้งตรงนี้เพราะว่ามันเป็นมังกรมันไม่ใช่คำว่ามังกรคือพลัง
แล้วมันต่างกันยังไงกับการอธิบายของกลุ่มคนเหล่านั้นที่เขาเขียนตำราที่อาจารย์บอกว่ามังกรคือพลังแปลว่ามังกรมีหลายแบบ ทำนองนั้นใช่ไหม
เราสามารถบอกได้ว่าไอ้ตรงตำแหน่งที่จะตั้งวางเนี่ยมันมีพลังอะไร
อือฮึ
และเราต้องการอะไร มันมีที่เฉพาะของมันพลังที่แท้จริงเนี่ย เป็นเพียงแค่ นิ้วจิ้มลงไปเท่านั้น เนี่ยคือพลัง มันไม่ได้มีอยู่แบบ เหลือเฟือเวลาที่เราทำฮวงจุ้ยที่ลึกซึ้งขึ้นไปเนี่ย นะตำแหน่งของพลังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเปรียบเสมือนปลายจุดของเลเซอร์มันไม่ใช่หลอดไฟที่ส่องสว่างและกระจายไปทั้งห้อง ถ้าเราต้องการพลังที่เข้มข้น เราต้องหา จุดของเลเซอร์
ไฟที่กำลังส่องผมอยู่ตรงนี้
ครับ
มันอาจจะให้ความสว่างก็จริง
แต่มันไม่สามารถรวบรวมพลังให้ไปใช้งานได้มากมาย
อือฮึ
เพราะเราลองเอาเครื่องจับสัญญาณพลังดู มาจับดูเนี่ยมันไม่สามารถผลักดันให้เครื่องนี้ทำงานได้แต่ถ้าเราใช้เลเซอร์เนี่ย
อืม
มันทำงานได้ทันที
อืม
ความเข้มข้นของพลังมันต่างกัน
อืม